สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เชียร์สนั่นจิ้นกระจาย จิ้นหนักมาก โฟร์ หน่อง แค่ขำๆ หรือดามใจ น่าสงสัย ถ้าโสดจริง โซเชียลเชียร์ หลายคนคงอินและฟินไปกับความน่ารักของเพื่อนสนิทที่คนหนึ่งก็ move on แล้ว ส่วนอีกคนก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไร กับสถานะหัวใจของตัวเอง แต่พักนี้ตัวติดกัน ถ่ายรูปถ่าย TikTok เล่นกัน แบบทำให้ชาวโซเชียลจิ้นกันสุดๆ แถมเชียร์กันสนั่น แต่ละคอมเมนต์บอกเลยลุ้นหนักมาก หากใครตามไม่ทันย้อนกลับไปอีกที ในเรื่องความสัมพันธ์ของคู่รักนักร้อง โฟร์และไทม์ไทย ก็ทำให้คิดไปได้อีก ว่าค่อยๆแย้ม เปรยออกมาเรื่อยๆหรือเปล่า ว่าตัวเองโสดแล้ว อันนี้ไปตีความกันเอาเอง จากเรื่องที่ผ่านๆมา เชื่อมโยงกันเอาเอง อาจจะใช่หรือไม่ก็ได้ แต่เมื่อไม่นานมานี้ก็โดนจับตามองอีก เพราะ status หัวใจในการ cover ใน TikTok ที่เธอเพิ่งลงรูปคู่กับหนุ่มหน่องธนา ก็พูดตามเพลงไปเต็มๆว่าโสด เป็นท่อนที่หลายคนฮิต cover กันว่า ไอ้น้องผมสั้นหรือผมยาว แล้วต้องตอบว่าผมโสดครับ สาวโฟร์ก็งับตาม lip sync ได้ทันพอดี แต่แหมบอกอะไรเป็นนัยยะหรือเปล่า อันนี้ต้องรอไปถามสาวโฟร์เองดีกว่า ส่วนใครที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่ได้ดูเข้าไปชมเต็มๆได้เลยจ้า ที่ อินสตาแกรม ส่วนตัวคุณโฟ เพราะผู้ชมที่เข้าไปดูเข้าสู่หลักแสน ทะยานเข้าเจ็ดแสนแล้ว แถมงานนี้หลายความคิดเห็นแอบจับจิ้นทั้งคู่อีกด้วย แถมยังไม่พอต้องขอสรุปแคปชั่นต่ออีกว่า ผมยังไงล่ะทีนี้ ส่วนใครตามไม่ทันสรุปมาอ่านย้อนได้เลยจ้ะ ย้อนกลับจากผู้สื่อข่าวเคยรายงานไปแบบคร่าวๆ รวบๆ เผื่อใครตามไม่ทัน ย้ำอีกทีไม่รู้เกี่ยวกันไหม หรือผู้สื่อข่าวจิตปรุงแต่ง คิดเชื่อมโยงไปเอง ก็ต้องมารอคำตอบกันนะจ๊ะ คิดว่าไม่นานน่าจะมีโอกาสออกมาชี้แจงให้หายสงสัยกัน ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบชัดๆว่า โฟร์เลิกไทม์ไทยแล้วหรือยัง หลังโพสต์แคปชั่นเรื่อยๆ ตอกย้ำข่าวลือเข้าไปอีกหลายรอบ ตั้งแต่มีเรื่องราวให้จับตามองกัน ยังไร้ภาพคู่หรือสตอรี่เจอกันเลยพักใหญ่แล้ว รวมถึงอัปเดต จนซีดีหลุดปาก ถามบางประโยค ความโสดแบบที่เป็นข่าวไป แถมทั้งคู่ต่างคนต่างดูทำงาน ต่างคนต่างใช้ชีวิตด้วย แต่ด้วยความเป็นเพื่อนหรือการทำงานหรืออะไรก็ตาม ช่วงนี้รูปคู่เอ่ย คลิปถ่ายเล่นกันน่ารักน่ารักเอ่ย ก็มีให้เห็นกันทีๆหน่อย ทั้งหน่องทั้งโฟ ที่สลับกันลงโซเชียล ตอกย้ำความสงสัยความจิ้น รวมถึงเชียร์ด้วย ใครอยากรู้ว่าอะไรบ้าง เชิญไปที่ อินสตาแกรม ของทั้งคู่เลยจ้า คมชัดลึกบันเทิงก็ไม่รู้ตอบไม่ได้ จนกว่าทุกคนที่โดนโยงจะพูดเองนะจ๊ะ อย่าตีความไปมั่ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ